หากจะพูดถึงรองเท้าที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับก็คงหนีไม่พ้นเจ้าตัว RC703 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับเพราะว่าตัวรองเท้านะครับได้รับการถ่ายทอด DNA หลาย ๆ อย่างมาจากตัวรองเท้ารุ่นพี่อย่างตัว RC903 เลยทีเดียวนะครับตัว RC703 นะครับมีพื้นรองเท้าเป็นคาร์บอนมีค่าความ stiff อยู่ที่ 10 นะครับซึ่งทำให้นอกจากจะส่งกำลังได้ดีแล้วนะครับเวลาสวมใส่ยังรู้สึกสบายอีกด้วยนะครับซึ่งนี่ก็เป็นปัจจัยหลักที่ Shimano คำนึงถึงในการออกแบบรองเท้าตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่พี่นักปั่นทราบกันดีนะครับ เวลาที่เราปั่นจักรยานเสือหมอบเนี่ย มันก็ต้องใช้ทั้งระยะเวลาที่นาน แล้วก็ระยะทางที่ไกลด้วย หากพื้นรองเท้าของพี่ๆนะครับมีความแข็งเกินไป เท้าของพี่ๆก็คงจะรู้สึกไม่สบายแน่ๆใช่ไหมล่ะครับ ความสนุกในการปั่นของพี่ๆก็คงจะลดน้อยตามลงไปด้วย จึงเป็นสาเหตุนะครับที่ทาง Shimano นะครับได้คิดค้นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Dynalast ขึ้นมานะครับเพื่อหาสมดุลระหว่างค่าความ stiff แล้วก็ความสบายให้ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับเพื่อที่ว่าพื้นรองเท้าของเราจะไม่แข็งเกินไปจนเราปวดเท้า แล้วก็ไม่ย้วยเกินไปจนเราส่งกำลังไปได้ไม่เต็มที่นะครับ อีกทั้งนะครับตัวรองเท้ายังมีระบบปรับกระชับแบบโอบรัดนะครับที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าตัวรองเท้าเป็นส่วนหนึ่งของเท้าเราอีกด้วยครับ RC703 นะครับจึงเป็นรองเท้าที่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับทั้งในแง่ของประสิทธิภาพ ความสบาย แล้วก็ดีไซน์ที่เรียบหรูนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆสำหรับเจ้าตัว RC703 ตัวนี้นะครับหรือหากใครนะครับที่งบไม่ถึงทางเราก็มีแนะนำเป็นตัว RC502 แล้วก็ RC302 ครับ เป็นรองเท้าระดับเริ่มต้นแล้วก็ระดับกลางจากทาง Shimano นะครับที่เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพไม่ต่างจากตัวรองเท้ารุ่นพี่เลยนะครับ